แน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยนครับ และนางเอกหน้าใสหัวใจนศิลป์ครับน้องบัวรุ่งจรัสครับ แน็กกี้นั้นเป็นพระเอกยอดกตัญญูนะครับซึ่งมีผลงานหน้าจอแก้วมากมายครับพบเด็กสร้างบ้านครับนะครับระบายคลายเครียดปริศนาฟ้าแลบ
โอ้สามวัย อย่าได้ แง่งอน ตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อน จะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เปรียบดวงใจ แล้วจะมางอนวอนอยู่ใหญ่ พี่จะขอให้ สัญญามั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้ เลียมช้า
ชุดใหม่ด้วย
ปากว่ารักอยากดื้อมือไว้ลูบตัวเมื่อไร เป็ดต้องลง ช่างโอ สอง คน หนุ่มข้าเจาะจง น้องกลัวจะทำทำให้หลง และถูกขังก็กลัวลงสเว
เชื่อสักนิด
ทำไมจ๊ะ
โปรดคิด เมตตา หากน้องกลัวพี่จะมารยา เอาควานมาผ่า ใจให้เห็น
โอ้ย คนบ้าขอพี่ว่าอย่า มาสร้างเวรพี่จึงทำใจใจให้เย็น น้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
ขอเสียงคนรัก เอ็น อาร์ หน่อยเร็ว
เสียงยังดีอยู่
อย่ากรีดเยอะเดี๋ยวฟันปลอมหลุดเข้าคอ
โอ้สามวัยอย่าได้ตัดรอน
ทำไมจ๊ะ
ตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อน จะได้ไหม
แหม
เจ้า ก็รู้รักพี่อยู่ เปรียบดวงใจแล้วจะมางอนวอนอยู่ใหญ่พี่จะขอให้สาบานมั่นคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้เปรียบชายปากว่ารักยังดื้อมือไม่รู้ตัวว่าหน้าใหญ่เป็นต้องลง ชา โอโซเห็นที่ไม่หลง ถ้าจอจง น้องก็จะทำทำให้ลงและถูกหักต้องลอลงแสวง
เชื่อสักนิด
เฮ้ย ไม่เชื่อหรอก
โปรดคิด เมตตาหากน้องบัวพี่จะมารยาเอาควานมาผ่าใจให้เห็น
อุ้ย คนบ้าขอที่ไม่อยากมาสร้างเวรที่จงทำใจใจเย็นน้องจะขอเป็นคู่ครองตลอดไป
ขอเสียงอีกครั้งแล้วคนรักเอ็นอา
จบ
ขอบคุณกำลังใจร่วมสลับด้วยครับ
พอได้แล้ว
และแม็กกี้
ผมไม่โอเคเลย
ยังไม่จบเลย นี่ เรืองชัย
จ๋า
ตอนนี้เราสองคนนะนะ ก็เป็นผัวเมียกันแล้ว ฉันน่ะกลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพี่จะมีคนอื่น
เป็นผัวเมียกันแล้วเหรอ
เป็นผัวเมียกันแล้วไง
นั่งชื่นชม ผมเริงชัย นั่งอยู่ไกลๆเมียแก้ว เมียเจอจ้า แจบแจว ใครมองแล้ว ต้องเลี้ยว
ฉันมีลูกแล้วกลัวผัวไม่รักจึงไม่ หยุดพักยอมพอ กลัวมีเมียน้อย คอยรอพบผัวฉัน ลงเลี้ยว
ไม่ชอบให้มีเมียน้อยเหรอ
ไม่ชอบ
งั้นเดี๋ยวพี่จะมีเมียเยอะๆ
นี่ เดี๋ยวเถอะนะ
ผัวเป็นทหาร เมียก็เห็น ไม่ลงประเด็น ดื้อด้าน รักเมียหนักแน่น ยาวนาน
จริงเหรอ
จะขอสาบานว่าไม่เบี้ยว
น้องเบื่อเหลือเกินคำสาบาน ไม่รู้จะนานแค่ไหน เอาหวานมาเจอให้เชื่อใจ
เชื่อใจพี่เถอะ
โกหกตาใส ชอบเสียว
เราเป็นผัวเมียคู่เหมาะ
จริงหรือเปล่า
ไม่คอน ขออายเขา ไม่ทำเสียชื่อให้อื้อชาวประเดียว นักข่าวไฟเขียว
พี่มั่นใจ ว่ารักเมียจริง
ผัวจะรักดิ่ง เมียเดียว
วันนี้แนตตี้รับบทบาทเป็นบุญเรืองชัย มาดูรับบทบาทเป็นมาวินเมียของบุญเรืองชัย
ขยันจังเลย ขยันหอมจังเลย
มาวินเมียจ๋า
ว่า
แก้มเมียเนี่ยหอมยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลย
นี่ มีลูกแล้วจะหวานอะไรอีกฮะหอมกันทุกวันหอมไม่เบื่อบ้างหรือไง
ทำไมเล่า มีลูกแล้วหวานไม่ได้หรือยังไงล่ะฮะ
แนตตี้เดอะคอมเมเดี้ยน
โอ้โห